เปิดชื่อ สี่สิบ สวฟัน นายกรัฐมนตรี พบ ยี่สิบเอ็ด คนโหวต เศรษฐา นั่งนายกรัฐมนตรีมาแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องของ สี่สิบ สวที่ยื่นเรื่องต่อนายพรเพชร วิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภา เพื่อขอให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรค สาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องที่หนึ่ง และนายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องที่สองสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญหรือไม่นั้น จากการตรวจสอบพบว่าสวที่ลงชื่อจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนเคยโหวตให้นายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ หนึ่ง นายขวัญชาติวงศ์สุภรานันท์ สอง นายจิรชัยมูลทองโร่ย สาม นางชวีรัตน์เกษตรสุนทร สี่ พลเอกชูศักดิ์เมฆสุวรรณ ห้า ว่าที่รตเชิดศักดิ์จำปาเทศ หก นายเชิดศักดิ์สันติวรวุฒิ เจ็ด นายดิเรกฤทธิ์ เจนครองธรรม แปด พลตำรวจโทตรีทศ รณฤทธิวิชัย เก้า พลเอกเทพพงศ์ทิพยจันทร์ สิบ พลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร สิบเอ็ด นายธานีอ่อนละเอียด สิบสอง พลเอกวิวัฒน์วีนโยธิน สิบสาม นางประยูร เหล่าสายเชื้อ สิบสี่ นายพลเดชปิ่นประทีป สิบห้า ว่าที่รอตวงสยามเพ็งพานิชภักดี สิบหก นางวรารัตน์อติแพทย์ สิบเจ็ด นายศรีศักดิ์วัฒนพรมงคล สิบแปด พลตำรวจโทสมบัติมิลินทจินดา สิบเก้า นายสวัสดิ์สมัครพงษ์ ยี่สิบ นายสังสิทธิ์พิริยรังสรรค์และ ยี่สิบเอ็ด พลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์ ขณะที่สวที่โหวตไม่เห็นชอบนายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีมีจำนวน ห้า คนได้แก่ หนึ่ง นายจเด็จอินสว่าง สอง นายถวิลเปลี่ยนศรี สาม พลเรือเอกพจุลตามประทีป สี่ นายสมชายแสวงการและ ห้า นายประพันธ์คูณมี ส่วนสวที่งดออกเสียงมีจำนวน สิบ ได้แก่ หนึ่ง นายจตุรงค์เสริมสุข สอง พลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิต สาม นายถนัดมานะพันนิยม สี่ นายทวีวงศ์จุลกมลตรี ห้า พลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ หก นางสาวปิยฉัตรวันเฉลิม เจ็ด นายพิทักษ์ ชัยเจริญ แปด นายวิวัฒน์แสงสุริยฉัตร เก้า พลตำรวจโทสานิตมหถาวรและ สิบ มลสกุลมาลากุล ขณะที่สวที่ไม่แสดงตนมีสองคน ประกอบด้วยนายมหันนพเดชวิทักษ์และพลเอกเลิศฤทธิ์เวชสวรรค์นอกจากนี้ยังมีสวที่ขณะโหวตนายกรัฐมนตรียังไม่ดำรงตำแหน่งมีสองคนได้แก่นายเพิ่มพงษ์ชาวลิตและพลเอกสุนทรขำคมกุล